แล้วก็ยังอีกไม่กี่วันแล้วนะคะที่จะนับถอยหลังสู่เทศกาลประเพณีไทยที่สำคัญอีกหนึ่งเทศกาล
ค่ะ อ่า
วันเพ็ญเดือนสิบสองกับประเพณีลอยกระทงนั่นเองค่ะ
ค่ะ
นับถอยหลังวันลอยกระทงในวันศุกร์นี้ค่ะทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเขาได้มีการออกมาแนะนำข้อควรทำแล้วก็ไม่ควรทำในช่วงวันลอยกระทงมาฝากกันด้วยค่ะเพราะว่าวันลอยกระทงปีนี้เนี่ยตรงกับวันศุกร์ที่สิบห้าพฤศจิกายนทางกระทรวงวัฒนธรรมก็มีการแนะนำข้ออ่าหกข้อควรทำแล้วก็ไม่ควรทำในช่วงวันลอยกระทงค่ะอันแรกก็คือทำบุญทำทานแล้วก็ปฏิบัติธรรมตามสมควรรวมกันทำความสะอาดแม่น้ำลำคลองทางก้อนแล้วก็ล้างงานลอยกระทงเพื่อจะอนุรักษ์แม่น้ำให้ใสสะอาดเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมแล้วก็ประดิษฐ์กระทงด้วยวัสดุในท้องถิ่นหรือวัสดุที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะแล้วก็รวมกิจกรรมการละเล่นการแสดงตามประเพณีท้องถิ่นเพื่อจะให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้แล้วก็ภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของตัวเองด้วยนะคะ
นอกเหนือจากนี้ค่ะต้องไม่เล่นผูดอกไม้เพิกหรือว่าวัสดุที่ก่อให้เกิดอันตรายในที่สาธารณะหรือว่าชุมชนนะคะแล้วก็ไม่เมาสุราอาละวาดทะเลาะวิวาทกันหรือว่าเมาแล้วขับค่ะนอกจากนี้ค่ะกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้ขอเชิญชวนรวมสืบสานประเพณีลอยกระทงผ่านบัตรอวยพรอิเล็กทรอนิกส์ค่ะลอยกระทงวิถีไทยปลอดภัยใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะคะได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโดยสามารถคลิกเทเว็บไซต์ อีกา ดอท เอ็ม ขีด คัลเจอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถไปรวมกันได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนั่นเองค่ะ
นี่นะคะอย่าลืมห้าขวบไปลอยกระทงนะคะแล้วก็ลอยกระทงแล้วก็ลอยกระทงแบบวิถีไทยปลอดภัยใส่ใจสิ่งแวดล้อมนั่น
เออ